เดี๋ยวเปิดให้ดู สวยมาก
คือนี่คือสภาพตอนเดินอยู่นะ <laughs> สภาพอยู่อย่างนี้ โอ้มันเปียกมาก
ทำไมต้องเอฟเฟกต์เช้าวันอาทิตย์ค่ะวันนี้ตอนนี้6:30คือตื่นเช้ากว่าวันปกติมาก แล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน
ตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5
ตีสี่แต่ตีสี่ตีห้านะแต่ออกบ้านตอน6:30คือกว่าจะแบบเสด็จออกมาได้ตอนนี้ก็คือ6:30วันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะคือแบบว่าช่วงนี้ฝนตก
เขาเห็นตั้งแต่หน้า cover แล้ว
อ๋อเหรอเออว่ะ หาอะไรกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวกัน ไว้เจอกันค่ะ ตอนนี้คือกำลังขึ้นดอยอินทนนท์อยู่แล้วแบบว่า หมอก เดี๋ยวเปิดให้ดู สวยมาก คือแบบว่า หมอกหนามากตอนเนี้ย ก็คือแทบไม่เห็นทางข้างหน้า มัน อากาศก็เย็นมากวันเนี้ยคือแบบเลือกวันดีอะคือมันเป็นช่วงที่ฝนตกอะเออเป็นไงคะหนาว
หนาว
ไม่หนาว ก็หมอกจริงๆอะ โอ้ยฟินฟินฟินมากในทางหน้าฝนนะ
อินทนนท์หน้าฝน โอ้โหดูตรงนี้สิ
โอ้เดี๋ยวถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู
เดินทางเลย
คือ ลมแรงมาก โอ้โห คือมันเป็นลมเดี๋ยวกันนะก็คือไม่เห็นอะไรเลยข้างนอก ดูสภาพ <laughs> คือตะกี้ไม่ใช่ชุดนี้แต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้ว
หนาวมาก
ตอนนี้เราถึงดอยอินทนนท์แล้วนะครับ อยู่บนจุดสูงสุดของยอดดอยอินทนนท์นะไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันนะ
ไปเดินกันดีกว่าตอนนี้คือแบบว่าหมอกผ่านแบบ ผ่านตัวคือเห็นเป็นเม็ดเม็ดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไป
ไป
กันเที่ยวกันเถอะ มันอยู่
ผู้ประสบภัยหนาวตอนนี้
<laughs> เอออยากได้ไหมไม่ต้องได้มั้งไม่น่าจะฝนตกขนาดนั้น โอ้ดูทางตรงนี้ดิ สุดยอด มาถูกวันมากอ่ะแบบหมอก
รุ่งอ่ะ
พี่ว่าเป็นไข้แน่เลยอ่ะกลับไป
นี่ 13 องศา คืออยากให้เห็นแบบ คือเห็นเป็นหมอกเป็นเม็ดแบบ 13จริงเหรอเนี่ย13 องศา
13 องศากับ พายุหมอก นี่จอกข้างหน้าเนี่ย
สักลูกไหม
นะ เห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้เราก็ลงมาถึง สู่จุดที่เขาเดินชมธรรมชาติกันนะเป็นแบบจุดเดินป่านะ ไปแล้วครับคุณจี โอ้คุณจีตรงนี้สวยจังขอถ่ายรูปหน่อย สวยจริงช่วงหน้าฝนนะแต่ก็จะเปียกๆแล้วก็ หนาวแบบเปียกๆฮะ เฮ้ยแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ะเธอ เริ่มต้นด้วยการเดินไปดูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ โอ้โหตรงนี้สวยจังเลย คือตรงนี้แล้วเหรอ
เนี่ยเออใช่ตรงเนี้ยเนี่ยดูดิ
บ่อเนี่ย
ใช่ไม่ใช่บอย นู่น เห็นนะนู่นปะ
เจอแล้วครับบ่อ ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่ฝาตรงนี้นะไม่ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
คือเป็นน้ำดูดิจากตรงเนี้ยลงไปเนาะเป็นน้ำ
อ๋อที่ใบไม้มันเนี่ยเหรอเป็นน้ำหมดเลย
ใช่ ใช่
อ๋อนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นี่ไงเห็นนะ คือเป็นต้นน้ำมาตรงเนี้ย
ไปเราเริ่มต้นการเดินทางชมธรรมชาติกันดีกว่า ไหนดูรูปซิดูรูปซิ
อุ้ยเห็ด
เห็บ
ยังไม่ถึงนี่อันนี้
เฮ้ยนี่สวยนี่สวย สวย ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงจุดที่เขาบอกว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรนะป่าพรุภูเขา เขาบอกว่าตรงเนี้ยบนพื้นอ่ะจะมีความเย็น
ช่องแช่แข็ง
เหมือนแบบช่องแช่แข็งเลยนะนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เขาเขียนไว้ตรงนี้ เออ จีลงไปหน่อยดิ อยากรู้มันจริงจริงเปล่า เฮ้ยหนาว หนาวจับใจไทยแลนด์ ก็ถ้าดูอย่างนี้ก็คือเหมือนเป็นป่าหญ้าทั่วไป
เขามีจำแนกเขาบอกอยู่
สมมติว่า
ริมสุดนู้นกุหลาบพันปี
ริมสุดนู้นเหรอ
ที่เป็นต้นนั้นน่ะอันนั้นกุหลาบพันปี
อ๋อ อ๋อ ตรงนู้นคือกุหลาบพันปี
กุหลาบพันปี
กุหลาบพันปี
พันปี
พันป
โอีเคแล้วก็ข้างล่างที่เป็นกอนั่นน่ะอันนั้นผักไผ่น้ำ
เออ ผักไผ่น้ำไหนอะ
ที่มันกินได้อะ
เอากินได้ด้วยเหรอ
ได้ดิเป็นผักเธอ
ผักไผ่น้ำเนี่ยดิ
เออใช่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 
เนี่ย ไอเนี่ย ผักไผ่น้ำ
ใช่
กินได้ด้วยนะ
แล้วหญ้าคือหญ้าคมบาง
หญ้าคมบาง
อืม แล้วก็อันนั้นกอตาหมูคืออะไรไม่รู้อะเนื้อกอเนื้อ
ก็ตาหมูอยู่ตรงนู้น
ในเนื้อเออ
ก็ตาหมูอยู่ข้างในนู้นอ๋ออุ้ยดูดีมีความรู้อีกแล้ว
เขาบอกว่าไงมันเป็นช่องฟรีเธอมันแช่แข็ง
มันจะฟรีด้วยแบบนี้ เออ เฮ้ย นี่คือสภาพในรูปนะ เป็นอย่างนี้ แล้วคือของจริงก็คือ เป็นแบบ เหมือนจริงเลย เหมือนกันตรงนี้เลย เออ จริงว่ะ ตรงนี้คือโซนที่เป็นอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ เปิดเธอไปไหม
ตรงนี้ก็จะใกล้ช่องฟรีซนะครับ ช่องแช่แข็ง มันก็จะหนาวๆหน่อยนะ
คือเราต้องก้มอ่ะ
คือนี่คือสภาพตอนเดินอยู่นะ <laughs> สภาพอยู่อย่างนี้ <laughs> โอ้มันเปียกมาก
ข้างล่างเป็นน้ำเธอดูดิ นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะเป็นต้นน้ำเพราะไม่คือมันเป็นหมอกลงมาแล้วก็คือมันควบกับใบไม้ใบโดนใบไม้มันก็รวมตัวกันเป็นหยดน้ำแล้วก็หยดลงมาข้างล่างมีความรู้ปะ
เออ มีความรู้ มีความรู้
เออจริงป่ะใช่แหละ
คือถ้าเวลาเราหลงป่าก็จะกินน้ำจากตรงนี้ได้
ไป
นี่นะน้ำจากตรงนี้
นี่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 ต้นนี้ต้นนี้
ต้นอะไร
ต้นอะไรวะ
ความรู้แล้วครับ จุดที่5
พืชอิงอาศัย
พืชอิงอาศัยคือ
ก็คือมันเป็นเฟิร์นเป็นมอสอะไรแบบนี้ที่เกาะต้นไม้เขาให้ดูไงคือต้นไม้ต้นนี้
อ๋อพืชอิงอาศัย
คือต้นมันใหญ่มาก แล้วดูดิข้างล่างก็เป็นอ่างอาบน้ำเลยนะเธอ
นี่นะครับพืชอิงอาศัย พืชอิงอาศัยนะครับ ก็คือพืชที่แบบว่าเกาะตามต้นไม้อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยคือพืชอิงอาศัย
อาศัยกัน
เออ
เขาไม่ได้เป็นมันจะมีแบบที่เป็นแบบปรสิตที่ดูด
อ๋อ ที่ทำลายต้นไม้
ใช่อันนี้คืออิงอาศัยเขาอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่กาฝาก
ไม่ใช่กาฝาก
ไม่ใช่กาฝาก เป็นพืชอิงอาศัย เออ นี่สวยดีเนาะ ถ่ายรูปไว้ก่อน ดูท่าถ่ายรูปคุณจีเขาครับ ยอด ไม่เน้นอะไรเน้นตูดนะ ตูดโกงไว้ก่อน <laughs>
ไม่ได้วาย
เชดเฮ้ยสวยสวยสวย
ต้นใหญ่มากเลยดูดิ
จุดที่6นกชอบหนาว
ใช่ เป็นตัวชี้วัดระบบนิเวศของที่นี่นะคะ
นก
นี่ตรงนี้
เดินดงอกเทา
ใช่ แต่มันไม่ได้เดินดงนะเมื่อกี้ มันเดินอยู่ฟุตบาท
เราได้บนฟุตบาท <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการปรับตัว
ปรับตัวเข้ากับชีวิตเออ
ปรับตัวเข้ากับสถานที่แต่อากาศมันก็หนาวไง
อ่ะ แต่อันนี้สวยอ๋ออันนี้ก็สวย
นกกระทาดงคอแสก ตั้งแต่เดินมาก็คือได้ยินเสียงนกตลอดเวลา
อืม
โคตรดี สมัยเด็กๆตอนมาเดินอ่ะมันไม่ได้มีทางให้เดินดีขนาดนี้นะเด็กๆอะไรเงี้ยก็สามารถมาเดินได้นะแต่ก็ระวังลื่นนิดนึง
อืม อืม
ก็สบายเหมือนกันนะแบบว่าพอมีทางเดินเงี้ยก็ดีเลย
อืม ใช่
อยากให้เห็นสภาพเราสองคนมากเลยตอนนี้ สภาพของเราตอนนี้นะครับดูให้ดูกว้างๆเลย <laughs> คือแบบ เละเทะไปหมดเลย นะ
นี่ไงเธอ
นี่ไงทางเก่า
โอ้ดูสภาพ
นี่คือสภาพทางเก่านะ <laughs> ทางเก่าของเราแต่ก่อน อ๋อนี่ต้นน้ำเธอ เสียงน้ำนี่คือตอนนี้คือต้นน้ำเลย
แล้วแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้อะ
ก็คือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ตรงนี้คือต้นน้ำ
ไหลลงมาเป็นต้นน้ำแล้วเธอระวัง
เนี่ยนี่คือต้นน้ำนะครับ สูงกว่า
โอ้
2,550 เมตรจากระดับทะเลนะครับ
คือมันเป็นน้ำจากหมอกที่มันอยู่บนเนี้ยแล้วคือมันโดน่ใบไม้มันก็รวมกันลงมาเป็นหยดใช่ไหม
เฮ้ยน้ำใสมาก ใช ใช
พอเป็นห่ยดปุ๊บแล้วมันก็ลงมารวมที่พื้นดินเนี่ยคือน้ำมันใสมากแสดงว่าเป็นน้ำที่แบบว่า
ใช่
ดี
ปูนี่ไง
เออนี่
มันฟองฟอดเลยตรงนั้นอะเห็นไหม
เออ
ไปฉี่ลงไปวะ
บ้าเหรอ อุ้ยเธอดูใยแมงมุมเป็นน้ำ
ธรรมชาติ
สไปเดอร์แมนป่ะ
No way home bye No way home จ้า อุ้ยตรงนี้สิ ตรงนี้ก็สไปเดอร์แมนเหมือนกันตรงนี้
อืม
ไปต่อ 1 2 3
ผมมันเป็นทางผม
เธอนี่มันต้นน้ำเลยนะนี่โดดลงไปนี่มันต้องลึกประมาณแบบ5 เมตรอะตรงเนี้ยอย่างต่ำ
เนี่ย
จริงเนี่ยเธอลองโดดลงไปไหมล่ะ เธอลองโดดลงไปไหม
ไม่อ่ะดูมันไม่ได้ลึกนะ
มันเป็นต้นน้ำอะเธอตรงนี้มันต้องลึกสิ เราเดินจากข้างล่างนู้นขึ้นมาถึงตรงนี้นะ เรียบร้อย
เออ
จบแล้วครับ สรุปจบ
ตอนนี้
ที่เดินชมอุทยานของเรานะ
เฮ้ยยุง
คือ
ไม่ใช่ยุง
ชื่อว่าอ่างกานะ
อ่างกาจุดนี้คืออ่างกาค่ะ
เพิ่งรู้ก็ตอนกลับ
อ้าว
เดินมากี่ปีกี่สิบรอบแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันชื่อว่าอ่างกา บ้าไหม
อืม ตอนนี้10 โมง 10 โมง 10 โมงครึ่งแต่คือแบบ หนาว
ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย
คือแดดไม่มี ลงมาถึงเลย เลยนะ
ใครอยากเจออากาศหนาวก็เนี่ยแหละ หนาวทั้งปีแน่นอนเลย ไปเราไปหากาแฟอุ่นๆกินแล้วก็
มา
มา
หิว
เราไปดูว่าเราไปเที่ยวไหนกันต่อบ๊ายบายครับ
ก็คือตอนนี้สดอะไรร้อนๆนะ
อะไรนะ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุด
โจ๊ก โจ๊กก็จะไม่เท่ามาม่านะพี่ว่ามาม่าน่าจะดีกว่านะ
ใช่ the best
มาม่าคือ the best เป็นไฮไลท์เลยนะ โอ้ฟินฟินฟิน
ฟินจริง โคตรฟิน ต้องกินจริงๆนะขึ้นมาแล้วแบบหนาว
เอามากินบ้างดิ
ๆเออ
อืม
สดน้ำนะ อืม
14 องศา
14จริงเหรอ
ไม่รู้สึก14นะ
ไม่รู้สึกว่า14อ่ะรู้สึกต่ำกว่านั้นอ่ะ
แต่ก็คิดว่า14อยู่นะ
14เหรอแต่มันเย็นเพราะมันหมอกแหละ
เย็นนะ เราเพิ่งกินโจ๊กมาไง ฟินฟินเดินกินโกโก้ร้อน ไหนบอกไม่หนาว
ใครบอกไม่หนาวฉันเตรียมเสื้อมาเถอะเมื่อเช้าเธอจะไม่เอาเสื้อมาแล้วเธอ
เกือบแล้วไม่เอาเสื้อมานี่เละ โอ้ไม่เอาเสื้อมาเที่ยวไงวะเนี่ย
ก็นั่นสิ เสื้อสูทเธอไงสูทในรถ
ใส่สูทเที่ยว โอ้โหจะเที่ยงอ่ะเนี่ย
อืมยังหนาวแบบ
ยัง หนาวและหมอก หมอกเปียกอะ
อืม
สูงสุดแดนสยาม ไปเถอะถ่ายรูป ก
เปียกอ่ะ
ลับมาละ ไม่เดินสถูปอะไรแล้วนะ
ไม่สถูปอะ
กลับมานะ กลับแล้วจ้ะ ถึงเวลากลับแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อกันดี เราจะแวะน้ำตกก่อนไหม
ได้
นะ เราไป แวะน้ำตกวชิราธานกันต่อนะ พอละอิ่มละที่เนี้ย อิ่ม
เปียกละ
เปียกไปหมดทุกจุดอยู่ข้างล่างก็คงได้ถอดเสื้อละ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกวชิราธานนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไปที่ น้ำตกวชิรธารนะคะดูทางเข้านะ ดูนะ โอ้ my god เลย
รถเล็กก็เข้ามาได้ กำลังเรื่อยๆ
แต่คือแบบว่าทางก็ไม่ได้ดีมากเหมือนกับตอนที่ขึ้นไปอินทนนท์นะเพราะเขาทำทางใหม่แล้วนะตอนนี้ที่แบบ
เรากำลังเดินขึ้นไปสู่จุด น้ำตกสวยงามข้างหลังเราตรงนู้นนะ นู่นข้างหลังนู้นเลย
เปลี่ยนชุดละ
ชุดเรียบร้อยไม่หนาวแล้ว <coughs> คนละสถานที่เดียวกันเลยนะ คือแบบไม่หนาวแล้วไปตามไปดูน้ำตกกันดีกว่า เป็นไงบ้างน้ำตกวชิราธาน
เปียก
<laughs>
คือฝนคือน้ำตกมันตกลงมาแล้วละอองมันคือมาเต็มแบบ เนี้ย เปียกอ่ะ <laughs> ข้างบนหนาวแล้วข้างล่างก็มาเปียกอีก
ได้รูปสวยๆไหมได้รูปไหม
สวยคือถ่ายแล้วแบบน้ำตกมันฉากหลังก็สวย
อ๋อ เดี๋ยวขึ้นรูปโชว์ขึ้นรูปโชว์ ต้องมานะได้รูปนะ แต่ว่า
เปียก
<laughs> คลิปนี้ก็ตั้งแต่เช้านะจนตอนนี้ เฮ้ยครึ่งวันเองเที่ยง กำลังดีนะ
แต่ว่าออกเช้าเลยไงว่าช่วงเช้าอ่ะ6:30มาออกจากบ้าน
ง่วงนอน ผิดแผนไป2 ชั่วโมง
เฮ้ยแต่ก็เช้าถือว่าเช้าแล้วปกติไม่เช้าขนาดนี้ปกติไม่ตื่น โอเค
ถ้าใครชอบทริปแบบนี้ก็ตามพวกเรามาเที่ยวได้นะครับ ดอยอินทนนท์ครึ่งวันเท่านั้น
ครึ่งวัน
อ่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย
โอเคบ๊ายบายฮะ